สวัสดีเด็กๆทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับหล่อชื่อในรายวิชาภาษาจีนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในเรื่องรื่อฉางหัวต้งหรือกิจวัตรในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องกิจวัตรในชีวิตประจำวันนั้น เรามาทบทวนคำศัพท์เรื่องของหน่วยเวลาและก็ช่วงของเวลากันก่อนนะคะ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ช่วงของเวลาในภาษาจีนนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 8 ช่วงค่ะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ช่วงที่ 1 อ่านว่าเจ้าช่างคือตอนเช้านะคะ อยู่ในช่วง 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา59 นาทีนะคะ ช่วงที่ 2 ช่างอู่คือช่วงสายนะคะ อยู่ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา59 นาทีช่วงที่ 3 อ่านว่าจงอู่คือช่วงเที่ยงนะคะ คือช่วง 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา59 นาทีช่วงที่ 3 ค่ะ เซี่ยอู่คือตอนบ่ายนะคะ อยู่ในช่วง 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา59 ค่ะ ช่วงต่อมาค่ะ เราอ่านว่าปั้งหวานคือช่วงเย็นนะคะ อยู่ในช่วงของ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา59 นาทีนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ช่วงทุ่มนะคะ เราอ่านว่าหวานช่าง คือ 19 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา59 นาทีนะคะ ต่อมาช่วงเที่ยงคืนคืออู่เย่นะคะ อยู่ในช่วงเวลา 24 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา59 นาทีค่ะ ช่วงสุดท้ายค่ะ เราอ่านว่าหลิงเฉินแปลว่าตีนะคะ อยู่ในช่วงตี 1ถึงตี 5:59ค่ะ หลังจากที่เราทบทวนเรื่องช่วงของเวลาไปแล้ว เราไปดูเรื่องหน่วยของเวลากันได้เลยค่ะ หน่วยของเวลาค่ะ ประกอบด้วย 1 เตี่ยน แปลว่าโมงนะคะ 2 เฟินจง แปลว่านาที 3 เหมี่ยว แปลว่าวินาที 4 แปลว่า 15 นาที อ่านว่า อีเคอ คำนี้นะคะ เราจะใช้ตัวเลขก็ได้ หรือเราจะใช้คำว่าอีเคอก็ได้ เช่น 6:15 นาที ตัวอย่างที่ 1 พูดว่าลิ่วเตี่ยน อีเคอ ถูกต้องนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวอย่างลิ่วเตี่ยนฉืออู่เฟินจง อันนี้ก็ถูกเหมือนกันค่ะ แค่คำว่าอีเคอจะช่วยให้ประโยคกระชับมากขึ้น คนจีนเลยนิยมใช้คำว่าอีเคอแทนคำว่า 15 นาที แค่นั้นเองนะคะ ต่อมาคำที่ 5 ปั้น ปั้นคือครึ่งหรือ 30 นาที หลักการใช้เหมือนกันเลยค่ะ จะใช้คำว่าปั้นหรือใช้คำว่า 30 นาทีก็ได้ เช่น 6:30 จะบอกว่าลิ่วเตียนปั้น หรือจะบอกว่าลิ่วเตียนซานฉือเฟินจง ก็ไม่ผิดค่ะ สามารถพูดได้ทั้งสองแบบ แต่คำว่าปั้นจะทำให้ประโยคกระชับมากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 อ่านว่าชา แปลว่าขาดอีก คำนี้ใช้อย่างไรใช่ไหมคะ คำว่าขาดอีกใช้ในกรณีที่บอกว่าขาดอีก 5 นาที 6 โมง เราก็จะบอกว่าชาอู่เฟินจง เต้าลิ่วเตียน ขาดอีก 5 นาที 6 โมง คำสุดท้ายอ่านว่าเซียนใจ เซียนใจแปลว่าตอนนี้ เช่น ตอนนี้ 6:30 เราก็จะบอกว่าเซียนใจลิ่วเตียนปั้น โอเคนะคะ เราได้ทบทวนเรื่องช่วงของเวลาและหน่วยของเวลาไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรากันเลยดีกว่า เราไปดูเลยค่ะ คำแรกค่ะ เรามาเจอรูปภาพอะไรคะเด็กๆ รูปภาพคุณหมีกำลังตื่นนอนใช่ไหมคะ แน่นอนคำนี้แปลว่าตื่นนอนนะคะ แล้วอ่านอย่างไรล่ะ เราไปดูพร้อมกันเลยว่าอ่านอย่างไร คำนี้อ่านว่าฉี่ฉวาง ออกเสียงตามเหล่าชื่อค่ะ ฉี่ฉวาง จำไว้ให้ดีนะคะ ฉี่ฉวาง แปลว่าตื่นนอนนะคะ คำต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังแปรงฟันอยู่ แน่นอนคำนี้แปลว่า แปรงฟันค่ะ แล้วอ่านว่าอะไร อ่านว่า ชัวหยา ชัวหยา แปลว่า แปรงฟัน ออกเสียงพร้อมกันค่ะ ชัวหยา โอเคค่ะ ผ่านนะ ต่อไป อันนี้กำลังอาบน้ำอยู่ แน่นอนแปลว่าอาบน้ำนะคะ แล้วอ่านว่าอย่างไร อ่านว่า สีเจ้า ออกเสียงพร้อมกันค่ะ สีเจ้า แปลว่าอาบน้ำนะคะ ภาพนี้เด็กๆเห็นอะไรเอ่ย มองออกไหมเอ่ย ภาพนี้คือเขากำลังนั่งแต่งตัวอยู่ที่หน้ากระจกใช่ไหมคะ แน่นอนคำนี้แปลว่าแต่งตัวนะคะ อ่านว่า ตาปั้น ออกเสียงพร้อมกันค่ะ ตาปั้น ใช่ค่ะ ตาปั้นแปลว่าแต่งตัวนะเด็กๆ เราไปดูคำต่อไปค่ะ หลังจากที่เราตื่นนอน แปรงฟัน อาบน้ำ แล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาทานอาหารเช้าใช่ไหมคะ คำว่าทานอาหารเช้าคำนี้อ่านว่าอย่างไร คำนี้อ่านว่า ชื่อเจ้าชาน ออกเสียงพร้อมกันค่ะ ชื่อเจ้าชาน ถูกต้องค่ะ吃早餐แปลว่าทานอาหารเช้านะคะ ต่อไปค่ะ หลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวไปโรงเรียนใช่ไหมคะคำนี้แปลว่าไปโรงเรียนนะคะ อ่านว่า去学校去学校ออกเสียงพร้อมกันค่ะ去学校โอเคค่ะคำนี้ออกเสียงค่อนข้างยากเด็กๆฝึกนะคะ ฝึกบ่อยๆแล้วก็จะอ่านได้เองนะคะ去学校โอเคค่ะ ข้ามนะ ต่อมาหลังจากที่เรามาถึงโรงเรียนแล้วเราต้องทำอะไรคะ ต้องเข้าเรียนใช่ไหม คำนี้แปลว่าเข้าเรียนนะคะ อ่านว่าช่างเคอ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ ช่างเคอ โอเคค่ะ แปลว่าเข้าเรียนนะคะ โอเค ต่อไป หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วก็ถึงเวลาพักกลางวันใช่ไหมคะ พักกลางวันก็ต้องทานอาหารกลางวัน คำว่าทานอาหารกลางวัน อ่านว่าอะไรเอ่ย เราไปดูพร้อมกันกันเลย อ่านว่าชื่ออู่ฟาน ชื่ออู่ฟาน ออกเสียงพร้อมกันค่ะ ชื่ออู่ฟาน แปลว่าทานอาหารกลางวันนะคะ หลังจากที่เราทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ช่างเคอในช่วงบ่ายไปแล้ว ก็ถึงเวลาเลิกเรียนสักที เลิกเรียน อ่านว่าอย่างไรเอ่ย อ่านว่า เสียเคอ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ เสียเคอ เสียเคอแปลว่าเลิกเรียนนะคะ เด็กๆจำคำศัพท์ให้ดีด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนท้ายเราจะต้องใช้คำศัพท์ในการทำแบบฝึกหัดนะคะ ต่อมา คำว่า อะไรเอ่ย เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไร กำลังถือกระเป๋าเดินกลับบ้านใช่ไหมคะ คำว่ากลับบ้านในภาษาจีนอ่านว่าอย่างไร อ่านว่าหุยเจีย ออกเสียงพร้อมกันค่ะ หุยเจีย อย่าลืมเติมสระอานะคะ เวลาอ่านคำนี้ หุยเจีย โอเคค่ะ ต่อไปหลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านแล้วเราต้องทำอะไรคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังนั่งทำอะไรอยู่ นั่งทำการบ้านนั่นเองนะคะ คำว่าทำการบ้านในภาษาจีนพูดว่าอย่างไร จั่วจั่วเย่ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ จั่วจั่วเย่ ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะ หลังจากที่ทำการบ้านเสร็จแล้วก็เป็นเวลาของครอบครัวก็คือการทานอาหารเย็นนั่นเองนะคะ ทานอาหารเย็นเราอ่านว่าอย่างไร ไปดูเลยค่ะ เราอ่านว่าชื่อหวานฟัน ออกเสียงพร้อมกันค่ะ ชื่อหวานฟัน ก็คือการทานอาหารเย็นนะคะ ต่อมา หลังจากที่ทานอาหารเย็นเสร็จแล้วเราทำอะไรคะ เราก็ดูทีวีใช่ไหมเอ่ย คำว่าดูทีวี อ่านว่า ขั้นเตี้ยนชื่อ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ ขั้นเตี้ยนชื่อ โอเคค่ะ เยี่ยมมาก แปลว่าดูทีวีนะคะ ขั้นเตี้ยนชื่อ สุดท้ายแล้วนะ หลังจากที่เราขั้นเตี้ยนชื่อเสร็จแล้ว เราก็ถึงเวลาเข้านอนใช่ไหมคะ คำว่าเข้านอน แปลว่าอะไร อ่านว่าอะไร คำว่าเข้านอน พร้อมกันค่ะ อ่านว่า ซุยเจียว พร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ซุยเจียว คำนี้แปลว่าเข้านอนหรือนอนหลับนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเรียนคำศัพท์เรื่องกิจวัตรในชีวิตประจำวันมาแล้ว เรามาดูวิธีแต่งประโยคของคำนี้กันเลย เรามาดูการแต่งประโยคนะคะ ช่วงเวลาบวกหน่วยเวลาบวกกิจวัตรประจำวัน ประโยคยกตัวอย่างเช่น เราชื่อให้ประโยคคำว่า 6:20 น.ตื่นนอนใช่ไหมคะ เราก็มาดูก่อนอันดับแรก เรามาดูก่อนว่า 6:20 น.เนี่ยอยู่ในช่วงไหน เพราะเราจะต้องเอาช่วงเวลาขึ้นที่1อยู่แล้วใช่ไหมคะ 6:20 น.แน่นอนตื่นนอนจะต้องอยู่ในช่วงเช้าใช่ไหม ช่วงเวลาเราได้มาแล้วว่าช่วงเช้า ช่วงเช้าคืออะไรคะเด็กๆ เจ้าช่างถูกต้องค่ะ ช่วงเช้าคือเจ้าช่าง เมื่อเราได้คำว่าเจ้าช่างหรือช่วงเช้ามาแล้ว เราก็มาหาตัวว่าตัวเลขนั้นคือตัวเลขอะไร ก็คือ6โมงหรือ6นาฬิกาใช่ไหมคะ 6ก็คือลิ่วใช่ไหม คำว่านาฬิกาหรือโมงคือคำว่าเตี่ยนใช่ไหมคะ เราก็เอา2คำนี้มารวมกันก็คือลิ่วเตี่ยนใช่ไหมคะ แล้วหลังจากที่เราได้ช่วงเช้า6โมงหรือ6นาฬิกาแล้ว เราก็มาหาคำว่า20นาทีใช่ไหม คำว่า20ก็คือเออ十分钟เออ十คือ20分钟คือนาทีนะคะ แล้วหลังจากที่เราหาตัวเลขเกี่ยวกับช่วงเวลาเสร็จแล้วเราก็เอาคำศัพท์ในกิจวัตรในชีวิตประจำวันมาเติมท้ายนั่นเอง คำว่าตื่นนอนคือ 起床ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราได้แล้วว่าตอนเช้าคือ早上6โมงคือ六点20นาทีคือ20分钟ตื่นนอนคือ起床ตอนนี้เราเอาประโยคภาษาจีนมารวมกันสิ มันจะได้คำว่าอะไร เรามาดูกันเลยค่ะ จะได้คำว่า早上6点20分钟起床นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม นี่คือตัวอย่างที่1ค่ะ เราไปดูอีก1ตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างนี้ก็คือ ประโยคบอกว่า 16:30 น.กลับบ้านใช่ไหมคะ เรามาดูกันเลยว่าเราจะหาอะไรก่อน แน่นอนหาเหมือนเดิมค่ะ หาช่วงเวลาก่อน 16:30 น.อยู่ในช่วงไหน อยู่ในช่วงบ่ายใช่ไหมคะ ช่วงบ่ายก็คือเซี่ยอู่ใช่ไหม ข้อที่1ของเราเราก็หาช่วงบ่ายคือเซี่ยอู่ หลังจากที่เราได้คำว่าเซี่ยอู่เสร็จแล้ว เราก็มาดูตัวของชั่วโมงใช่ไหม ตัวของโมงหรือตัวของนาฬิกาใช่ไหมคะ ว่ามันเขียนเลขอะไร เขาเขียนว่า 16 โมงหรือ 16 นาฬิกานะคะ แล้วทำไมเราชื่อใส่คำว่าซื่อเตียน ซื่อคือ4นะคะ ในภาษาจีน ถ้าเกิดว่ามันครบรอบถึงเลข 12 เมื่อไหร่จะเวียนกลับมานับเลข1ใหม่ ดังนั้นจาก 6 โมงเช้ามาถึงเที่ยงก็คือ 12 นาฬิกาใช่ไหมคะ แล้วเวียนมาตอนบ่าย ตอนบ่ายก็จะนับเป็น 13 ไม่ได้แล้ว เพราะคนจีนเขานับถึงแค่ 12 พอมาถึงช่วงบ่ายก็จะนับเป็นเลข1ใหม่ บ่าย2บ่าย3แล้วก็4โมง ซึ่ง 16 นาฬิกาเนี่ยอยู่ในช่วง 4 โมง เราชื่อก็เอาเลข 4 มาใส่นั่นเองนะคะ ก็จะได้คำว่าซื่อเตียน หลังจากที่เราได้คำว่าโมงหรือนาฬิกาไปแล้วเราก็ไปหานาทีค่ะ 30 นาที เราชื่อจะใช้คำว่าปั้นนะคะ เพราะมันสั้นและกระชับนะ ต่อมาคำที่4คำที่เราหาได้ก็คือคำว่ากลับบ้านใช่ไหมคะ เราก็จะได้ครบทุกอันและก็คือช่วงเวลาคือเซี่ยอู แล้วก็ 16 โมงหรือ 16 นาฬิกาเราจะใช้คำว่าซื่อเตียน 30 นาทีเราจะใช้คำว่าปั้นกลับบ้านเราจะใช้คำว่าหุยเจียใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาประโยคที่เราหามาได้คำศัพท์ที่เราหามาได้เนี่ยมารวมกัน ก็จะได้ประโยคว่าเซี่ยอู่ซื่อเตียนปั้นหุยเจีย เห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลย เด็กๆ วันนี้หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราชื่อก็จะฝากการบ้านไว้1ชิ้นนะ ก็คือให้เด็กๆเขียนกิจวัตรประจำวันของตนเองพร้อมกับวาดภาพระบายสี เราชื่อมีตัวอย่างประโยคให้นะคะ ดังนั้น คำว่าตื่นนอนเด็กๆไม่ต้องเขียนแล้วนะ เพราะมันมีในตัวอย่าง เราชื่อให้คำว่าลิ่วเตียนฉี่ฉวางนะคะ เนี่ย6โมงตื่นนอนก็คือเจ้าช่างก็คือช่วงเวลา ลิ่วเตียนก็คือโมงใช่ไหมคะ ฉี่ฉวางแปลว่าตื่นนอน อ้าว แล้วทำไมไม่มีคำว่านาทีล่ะ เมื่อมันเป็น0นาที เราก็ไม่ต้องใส่นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ มีข้อสงสัยอะไร ทักไลน์ส่วนตัวมาหาเราชื่อได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีเด็กๆทุกคน เราจะเจอกันใหม่ ในสัปดาห์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ